คือ before นะคะ before หันหลังดิ the back the back in the back นี่ before อ๋อ Sorry นี่โอ้มา thank you honey. <laughs> สวัสดีนะคะก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ วันนี้เรา
Cápa,
ม
ez egy cápa.
ี โปรแกรมนะคะตัดผมนะคะ
Ez nem, ez
ก็จะตัดผม ให้ สามีนะคะ จะลอง
Cápa.
เอ่อถ่ายใกล้ๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าตัดกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อ่าอย่าลืมแชร์กันด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยนะคะ คือ before นะคะ before หันหลังดิ the back the back in the back นี่ before นะคะ ก็คือก่อนนะคะ ผมก็คือแบบว่าสามีไม่ไม่ไม่นอนเพิ่งนอนตื่นนะคะ ก็ประมาณเนี้ยแต่เราจะมาตัดกันเลยเนาะนี่ค่ะเราเราจะตัดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ด้านหน้านะด้านข้างก่อนนะคะ
Ez a fele, az a fele három fél.
Yeah.
Tudom.
นี่นะ
Everything.
ตัดไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าผมแต่อันนี้ใช้ใช้เบอร์สี่ก่อนนะคะ ก็คือตัดข้างๆไปก่อน
Van, mert túl sok haja van.
จริงๆให้มันเป็นทรง แบบนี้นะ
Every day.
นี่นะคะก็คือทรงผมใหม่นะคะ skinhead แต่ว่าตัดแบบอย่างรวดเร็วนะคะ ก็สบายสบายเบาหัววิวเลยนะทุกคน Slowly นี่โอ้มา Thank you, honey. <laughs> เอาหอ Good and you can cycle cycle. <laughs> I would like see the back to this นี่นะคะ โอเค good นะหมุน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 โอ้เนี่ยค่ะ ผลลัพธ์ โอเค good and โอเค good.